ค่ะทีนี้ช่วงนี้ค่ะมาติดตามความคืบหน้าการพัฒนาชุมชนป้อมมหากาฬเป็นสวนสาธารณะกันบ้างนะคะโดยความคืบหน้าล่าสุดค่ะทางด้านของกรุงเทพมหานครกำหนดเส้นตายชุมชนป้อมมหากาฬให้รื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ก่อนวันที่ 3 กันยายนนี้พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะติดป้ายประกาศแจ้งเตือนการรื้อย้ายชุมชนป้อมมหากาฬด้วยค่ะ นายศักดิ์ชัยบุญมาผู้อำนวยการกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักการโยธากรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ติดประกาศแจ้งการรื้อย้ายชุมชนป้อมมหากาฬให้ผู้ที่อยู่อาศัยรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่เพื่อพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวเป็นสวนสาธารณะและอนุรักษ์โบราณสถานของชาติซึ่งศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้กรุงเทพมหานครสามารถเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้แต่ผู้อาศัยส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ทั้งที่มีการโอนกรรมสิทธิ์อาคารให้กลับกรุงเทพมหานครแล้วดังนั้นจะดำเนินการรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้าง 12 หลังแรกที่ยินยอมให้รื้อย้ายภายในวันที่ 3 กันยายน 2559 ทั้งนี้กรุงเทพมหานครจะมีหนังสือแจ้งเตือนให้รื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่เป็นจดหมายไปยังเจ้าของอาคารที่ยังไม่ยินยอมให้รื้อถอนทั้ง 46 หลังซึ่งล่าสุดเจรจาขอคืนพื้นที่ได้เพิ่มอีก 32 หลังเหลืออีก 14 หลังเท่านั้นที่ยังยืนยันว่าจะไม่ขอย้ายออกจากพื้นที่